นะพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะ เอ่อ บั้งดักปลาไหล หรือดักกบก็ได้พี่น้องนะหรือจะดักปลาก็ได้พี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นการทดลองพี่น้องนะนี่ นี่ บั้งขวามือนี่อ้นศิลปะก็ นี่ได้เฮ็ดจนแล้วพี่น้อง นี่ ทำจากขวดพลาสติกที่เหลือใช้พี่น้องนี่ อันนี้เป็นขวดเดียวพี่น้องนะนี่ก็ได้รอบข้างก็เอาเอาลวดมัดเอาพี่น้อง นี่ นี่ แล้วก็เจาะหูนี่ นี่ เครื่องมือเฮาบ่ครบพี่น้องก็เลยเอาไฟรุ่นเอาพี่น้อง แล้วก็ บั้งนี่อ้นศิลปะ ก็ได้เอาขวดพลาสติกสองอัน มาสุบใส่กันพี่น้องนะนี่ เพิ่มความยาว บั้งนี่อ้นศิลปะที่เอาไปดักปลาไหลหรือดักเอียนพี่น้องนะนี่ นี่ ดักสิได้